สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะ Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ รถปี ศูนย์แปด นะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ ทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์ทักเข้าไปคุยรายละเอียดได้ค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ ทุกท่านตัวแคปเปิดได้ค่ะ แอร์เย็นภาษีเต็ม เอกสารครบ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ประหยัดน้ำมันเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ น้ำมันเครื่อง เจ้าของเปลี่ยนให้แล้วนะคะ กรองก็เปลี่ยนแล้วเช่นกันค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเน้นโทรโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปรถอยู่ที่ร้อยเอ็ด อยู่หลัง Honda ร้อยเอ็ดเลยนะคะ สนใจทักเข้าไปได้ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ